วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันภาคแรกๆคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับมื้อนี้นะครับทาง ในบรรยากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องนะครับฮ้อนอีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าแอดมินนะบ่ฮ้อนดอกเพราะว่าแอดมินไปวัดมาพี่น้อง <coughs> เนี่ยไปวัดไปคารวะครูบาอาจารย์นะครับคารวะเจ้าคณะอำเภอนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้ไปกับครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะนะครับเพิ่นก็พาไปนะครับสำหรับมื้อนี้ นะครับก็เอามื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อสำหรับงวดวันที่ อ่าสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลวันแม่นะพี่น้องเนาะเดือนเทศกาลวันแม่แห่งชาตินะครับเดือนเดือนที่เดือนวันแม่ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสิเป็นวันแม่วันอ่ากำนันพยาบาลก็เดือนนี้นะพี่น้องเนาะ อาสาระคลิปนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับเอาอาจารย์ท่านใดเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวพี่น้องแอดหาเบิ่งกันเด้อ นะครับ <coughs> เอาเป็นอันว่าเอาแนวทางของเจ๊คำนวณเอ้ยบ่แม่นเอาเป็นแนวทางของ อาจารย์กำลังวันแล้วก็แล้วก็เลขกำลังวันนะพี่น้องเนาะแล้วก็อาจารย์ไม่ออกนามนะพี่น้องสองอาจารย์ อ่ามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันได้พิจารณากันในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาก่อนที่เข้าไปเบิ่งมาชมพี่น้องนะครับกาอ่าขอเหือขอแห้งพี่น้องนี้นะครับเด้อนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณในหลายการละกันฟังท่านบ่พี่น้อง เว้าซ่าๆรถจักเป็นยังไงบูคัดคัดของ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 ข้าบ่ลื่นไหลน่ะแหมเนาะพี่น้องเนาะขันเว้าไว้ไผจังซี่โอ้ยไหลฟันบักตุ่มเกี้ยงเอ่อบักตุ่มกิ้ง <laughs> นะครับเอาบ่ว่ากันนะคนสไตล์ไวๆเฮ็ดหยังก็ไวหมดเวิ้นผมนี่ก็ได้เนาะ อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวภายในห้านาทีก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะพี่น้องอืมเพราะว่าอาจังได๋ล่ะมันด่วนนะครับเวลามันด่วนนะพี่น้องอาบน้ำแปรงฟันถูสบู่อยู่เด้นะก็ได้แต่ห้านาทีนะภายในห้านาทีทั้งแปรงฟันทั้งถูสบู่ทั้ง อ่าอาบน้ำแล้วก็ทั้งแต่งตัวเรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะหวีผมเรียบร้อยไหมนะครับ เอากะก่อนเข้าไป เบิ่งไปชมกันมาฟังคำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะพี่น้องเนาะคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด อ่าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะทางแต่ละอาจารย์นะครับ มาเบิ่งข้อมูลงวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะ อาจารย์ไม่ออกนามนี้พลาดนะครับพลาดงวดนี้นะครับพลาดเลยนะเพราะว่า อ่าหวยออกไปที่ อ่าอย่างก็แปดห้าสองกับห้าศูนย์นะพี่น้องเนาะ กำลังวันนี่เข่าที่สองพี่น้องกำลังวันเข่าเข่าที่สองนะพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์ไม่ออกนามหลุดนะครับหลุดงวดนี้แต่ว่าก็ถือว่าเฮิงๆจังหลุดทีนึงนะพี่น้องเนาะสามสี่งวดสามงวดสี่งวดจังหลุดนะครับถือว่า อ่าก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะอ่ามาตามงวดที่จะถึงในพี่น้องขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว <coughs> ว้ายมีแต่ปากกา มีแต่ปากกาสีอันนี้พี่น้องสีน้ำเงินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางนะเฮาก็เบิ่งไว้แล้วก็ใส่วิจารณญาณนะพิจารณาเบิ่งว่าคือบ่มันบ่คือเฮาก็จัง หรือว่ามาเสี่ยงฝันเบิ่งหาว่ามันบ่เข้าท่าก็เฮาก็สิเบาๆมือไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ อ่าเป็นเป็นเป็นก็เป็นแนวทางพี่น้องเพราะว่าโอ้เพิ่นมีกำลังวันคือผมนี่แหละนะเพิ่นก็เป็นแนวทางมาบางเทื่อบางที นะครับว่ามันคักๆแน่ๆล่ะมาแต่เก่ากำลังวันเข้าอยู่หน้าบ่หางเที่ยยิงจี้ใส่ก็บ่หลุดก็มีพี่น้อง อ่าก็บ่เปลี่ยนนะพี่น้องมีหลุดมีเข้านะครับ กำลังวัน สิบหกทับแปด ทับหกแปด กำลังวันได้มาที่อ่าบ่ตรงกันงวดนี้พี่น้อง อ่า อาจารย์ไม่ออกนาม บ่โดนได้พี่น้องได้เขียนแป๊บเดียวเท่านั้นละนะครับ แต่ว่าอาจสิฝอยโดนแน่บ่ก็ให้มันได้เวลาพี่น้องเนาะให้มันทำเวลานิดนึงนะเพราะว่าถ้ามันจ่อหลายถ้ามันหน่อยหลายมันก็บ่ได้ตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นพี่น้อง ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะอ่าข่าวว่า อ่าหากว่าโอ้ยมันคือศาสตร์แต่แอดมินเอ้ยซั่นก็เฮาก็ตรูดตรูดไปก่อนก็ได้พี่น้องหรือว่ากดขะกดไปเรื่อยนะพี่น้องคือคือรูดผ่านอิหยังประมาณนี้ผ่านไปฮอดตัวเลขจังเบิ่งกัน เนาะนะครับอ่างวดก่อนงวดนี้หลุดนะครับสำหรับอาจารย์ไม่ออกนามหลุดนะครับงวดหน้าก็บ่แน่เด้หลุดแล้วก็บ่เคยหลุดฮอดสามเทื่อเทื่อพี่น้อง หลุดแต่ละแต่ละงวดจังซี่ก็เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเข้ามาใหม่ๆอ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย <coughs> งวดวันที่นะครับงวดวันที่ อ่า งวดวันที่สิบหกเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นกำลังวันนะพี่น้องกำลังวันให้มาที่หนึ่งกับศูนย์พี่น้อง กำลังวันหนึ่งกับศูนย์นะพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องชื่นชอบก็จังจัดครับผิดก็ผ่านพี่น้อง กำลังวันเป็นวันเสาร์นะครับงวดนี้ให้มาที่หนึ่งกับศูนย์นะครับ สำหรับอาจารย์ไม่ออกนามนะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่ สามเจ็ดสองนะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่สามเจ็ดสองพี่น้องเอ้า มาหนึ่งถึงสองตัวเลยพี่น้องนะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับมักกะจังจัดพี่น้องคัดใจกับพานนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะมื้อนี้แอดสิลงให้บ่นอ ครับ เป็นเลขได้เฮียหรือว่าเป็นเลขได้มาเพื่อนเขาบอกมาเทื่อนึงพี่น้องแต่ที่จริงกับเพิ่นก็อยู่วัดแถวๆบ้านเฮาบ้านผมนี่แหละนะครับแต่ว่าอ่าบ่ได้ขออนุญาตจากเพิ่นนะพี่น้องเนาะก็เลยสิขออนุญาต อ่าเว้านะครับเว้า อ่าเป็นบ้านเลขได้เฮียหรือว่าเลขเอาเอา เพื่อ อันนี้บ่บ่ได้การันตีได้พี่น้องเด้อบ่ได้ว่าเด้อเดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้เบิ่งแป๊บนึงพี่น้อง ขออนุญาตเขียนให้เบิ่ง อ่าเท่าที่ตั้งชื่อไว้จังได๋พี่น้องเด้อเพราะว่าไปเจอกันที่งาน อ่า วันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยปากกาคือบอกแต่ปากนี่เอาไว้ก่อนพี่น้องเอาปากนี่ อ่าไปเจอกันกับเพื่อนเพื่อนเขาเจ้านะครับที่ อ่าไปคารวะครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นบอกมานะงวดก่อนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้านะครับแต่ว่าผมก็บ่แน่ใจได้พี่น้องเพิ่งจะเห็นเป็นงวดแรก นะเป็นนี่เป็นเลขที่ว่า อ่าเป็นเลขที่ว่า ถือว่า อ่าเป็นปริศนาแน่บ่หรือจังไดนะครับ อ่าพิเศษพิเศษให้ อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แถมเป็นแถมเป็นแถมชุดนี้นะพี่น้องเพราะว่าผมกับเพิ่งจะมาลงเพราะว่าไปเจอกับเพื่อนเพื่อนก็บอกมาพี่น้องให้มาที่แบบนี้พี่น้องเนี่ยถ้าสิว่าตัวใดพี่น้อง อาจารย์เพิ่นให้มาจังสี่เพิ่นเขียนให้จังสี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ดิ อ่าให้มาที่สองศูนย์ห้าแล้วก็มาหาทางใต้พี่น้องเนี่ยเขียนลักษณะนี้เลยนะครับ นะเขียนลักษณะนี้เลยนะครับตัวแอดไทยกับลูกแอดก็ถ่ายรูปมาอยู่ อ่าตั้งฉายาเพิ่นว่าเพื่อนบอกมานะพี่น้องเนาะเพื่อนเพื่อไปเฮาไปทำบุญนำกันนะครับมื้อนี้ไปวัดนะครับก็เลย นั่งคุยกันอยู่โฮมใหม่เพราะว่าเฮาก็เป็นจังได๋ล่ะบ่บ่เก่งทั้งไปกินของท่านบ่ใส่งานโลกท่านก็หลายหลายนะครับมื้อนี้แต่ว่านั่งคุยกันสสบายกว่านะพี่น้องไป เขาจะมาเสิร์ฟให้ก็ได้กินครับเขาจะบ่มาเสิร์ฟก็บ่ได้กิน นะครับได้กินแต่น้ำทั้งหลาย <laughs> เป็นน้ำกาแฟเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่นให้มาจังซี่พี่น้องพี่น้องสิอ่านว่าจะได้สองศูนย์ห้าแล้วก็ห้าห้าบ่ ถ้าห้าห้าแบบนี้น่าจะเป็นทั้งล่างทั้งใต้บาดาลใต้ใต้ อ่าสองตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะถ้ามาจังซี่อาจจะเป็นทั้งบนหรือว่าเป็นห้าศูนย์สองไปสิกลับไปกลับมาบ่พี่น้องแอดก็เคยเจอแล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มาสองห้าหก แอดก็ซื้อแต่สองห้าหกรถบ่ได้กลับทางพี่น้องรถหลุดไป <laughs> อ่ะพิจารณาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแอดจะมาลงในในในงวดเดียวกันนะพี่น้องเนาะที่จริงพระอาจารย์ท่านนี้นะเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสนะครับเจ้าคณะเจ้าอาวาสเออเจ้าอาวาส อ่าเพิ่นก็อยู่ในวัดแถวๆนี่แหละแถวๆบ้านแอดนี่แหละเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวขัดเขามาก่อนบางทีบางทีแอดสิตามเบิ่งค่ะมันพอได้ก็ถ้าบ่หลุดนะพี่น้องถ้าบ่หลุดก็อาจสิตามถ้าอาหลุดไปก็คือจำเป็นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าเพิ่นมาเบิ่งอ่าอิหยังเกาะเพิ่นมาเบิ่งหอระฆัง เพิ่นได้เบิ่งหอระฆังเพิ่นก็เลยให้ปล่อยมางวดก่อนนะครับกับเขาของเพิ่นอยู่ แบบงวดนี้เพิ่นให้มาตรงสี่นะครับจังสี่อ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เลขเพิ่นให้มากันแล้วกันนะครับแต่ว่าลงเป็นงวดแรกแล้วก็พอมากงวดแรกกันนะครับเพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นเขาเพื่อนเขาว่ามาแต่เพื่อนๆเขาว่ามานะพี่น้องเนาะ อ่ะว่ากันไปพี่น้องอ่ะมาเบิ่งสุดท้ายพี่น้อง มาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันสำหรับอ่าคลิปนี้นะคลิปงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง อ่าสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อ่ะก็เบิ่งไปก่อนครับ นี่คือเลขกำลังวันนะพี่น้องเนาะเลขกำลังวันให้มาที่หนึ่งกับศูนย์พี่น้อง หนึ่งกับศูนย์ อ่าสำหรับอาจารย์มาอาจารย์ไม่ออกนามนะสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวพี่น้อง ก็คือสามเจ็ดสองพี่น้อง เนี่ยเข่าที่พี่น้องเห็นป่ะ ตรงนี้นะครับตัวนี้เข้ามาที่ศูนย์นะครับเลขกำลังวันเข้ามาที่ศูนย์นะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะพี่น้องสองตัวนี้เข้ามาที่หลักร้อยนะครับแต่ว่าเลือสีกลับไปกลับมากับบ่กับบ่แน่ใจนะครับอ่ามันก็ บางเทีบางที่เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นปริศนาแบบอาจสิมาสองศูนย์ห้าจังซี่ เพิ่นสิเน้นให้หาหาล่างก็ได้นะพี่น้องเนาะหรือว่าเพิ่นสิให้หาล่างล่ะเพิ่นสิมากับห้าศูนย์สองจังซี่ก็เป็นไปได้ อ่าพิจารณาด้วยพี่น้องด้วยพิจารณาเอานะครับชอบก็จัดขัดกับพานพี่น้องอ่ะ มาดูมาดูแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนนะครับที่เพิ่นให้มานะครับ อ่าเพื่อนเพิ่นให้มาสองศูนย์ห้าพี่น้องอ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เด่นกำลังวันครับให้มาหนึ่งกับศูนย์ขอบคุณอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่เจ็ดอ่าสามเจ็ดสองนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะขอบคุณอาจารย์ทุกๆสำนักกันแล้วกันนะที่เพิ่นแบ่งปันมานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้อวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเฮงปังปังเฮงไม่รวยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะอ่าได้จับเงินแสนเงินล้านกับเมื่อสุขุสุขนะครับเด้อหนึ่งวันวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ